เรียนรู้ปรับตัวในวันที่โลกเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะชีวิตคือการเรียนรู้ที่ไม่มีสิ้นสุด ท่ามการเปลี่ยนแปลงในสังคมในยุคโลกาภิวัตน์ เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญ และเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ ทั้งในด้านการดำรงชีวิต การศึกษา ทำให้เราต้องมีการพัฒนาตนเอง เรียนรู้ ปรับตัว เพื่อให้ทันเทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพราะการรู้ไม่ได้อยู่ในห้องเรียน แม้ว่าคุณจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ หรืออยู่ส่วนไหนของโลก ความสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปะอิน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปะอิน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอ่าน เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ของประชาชนทุกช่วงวัย โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปะอิน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปะอิน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล และภาคีเครือข่ายได้ร่วมมือกันในการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย เหมาะสมกับประชาชนทุกช่วงวัย โดยมีกิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับนักเรียน โรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอบางปะอิน โดยมีรถโมบายส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมให้บริการแก่กลุ่มเป้าหมาย กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมการอ่านของประชาชน ชุมชนชาวตลาด อันจะนำไปสู่การเรียนรู้ที่หลากหลาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเกี่ยวกับสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กิจกรรม 2 เมษาวันรักการอ่าน เพื่อรับเกียรติบัตร กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านเพจห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปะอิน กิจกรรมบรรณสัญจร หมุนเวียนสื่อสู่บ้านหนังสือชุมชน เป็นการรับบริจาคหนังสือที่มีประโยชน์ต่อชุมชน โดยมีครู กศน. ตำบล และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจากทั้ง 18 ตำบล ร่วมหมุนเวียนสื่อที่หลากหลายจากห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปะอินไปให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอบางปะอิน กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปะอิน ดำเนินการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้เด็ก โดยการมอบของขวัญ เปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงออกอย่างเหมาะสม เป็นต้น ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปะอิน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปะอิน จะมุ่งมั่นส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่ประชาชนทุกช่วงวัย ให้สามารถพัฒนาตนเองได้ตลอดชีวิต เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืนและมั่นคง ต่อไป